สวัสดีค่ะน้อง Cha Aim ค่ะวันนี้นะคะน้อง Cha Aim จะมารีวิวคุกกี้ S&P นะคะกับเจลลี่ S&P นะคะ อันนี้เป็นรูปโดราเอมอนนะคะกับ มินนี่เมาส์นะคะ เป็นตัวผู้หญิงนะคะ เป็นหนูค่ะ โอ้โหเยลลี่ก็มีรสส้มรสสับปะรดรสสตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็ รสผลไม้รวม แล้วก็รสแอปเปิลเขียว ใช่ค่ะ แล้วก็ รสองุ่นค่ะ เนี่ย ของเด็กน่ารักน่ารักเลยนะคะ มีที่เปิดตรงนี้ได้ค่ะ เนี่ยค่ะกลับด้านดูกลับด้านดู โอ้โห สวยมาก น่ารักมากเลยค่ะ ใส่เครื่องประดับได้นะคะเนี่ย เราจะมาลองแกะกันเลยค่ะ ตื่นเต้นมาก อ๋อ มีสกอตเทปตรงนี้อยู่นะคะ ฟึบ ฟึบ เนี่ยค่ะสกอตเทปอยู่นี่ ฟึบ โอ้โห เป็นซองแบบนี้ค่ะ สวยมาก น่ารักค่ะ เราจะมาลองตัด
น่ารักมากค่ะ
นี่ค่ะ เป็นคุกกี้เล็กๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ น่ารักมากค่ะ มาชิมกันนะคะ รสช็อกโกแลตแล้วก็หอมกรอบอร่อยมาก ยังพูดไม่ออกเลยค่ะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ เหมือนวิปครีมอะค่ะ วิปครีมกรอบ นี่คือรสส้ม แล้วก็รสแอปเปิ้ลเขียว รสส้มหรือรสผลไม้รวมไม่รู้นะ น่าจะรสผลไม้รวมค่ะ น้องเอ็มดูผิดนะคะ เนี่ยค่ะ มีสีส้ม สีเหลือง แล้วก็สีแดง สีม่วง สีเขียว แล้วก็สีพีชนะคะ <laughs> สีพีช เราจะชิมอันไหนก่อนดีเนาะ ชิมสีพีชก่อนก็แล้วกันค่ะ ดูสีสันสดใสเลยนะ แกะค่ะ นะคะส้มค่ะ เนี่ยค่ะ รสส้มค่ะ โอ้โห ส้มจ้าตามากเลยนะ นี่ค่ะ รสนี้ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ เหมือนส้มจริงๆเลยค่ะ ตัก ไม่ใช่เอ็มมิวนะคะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ